ไม้ใบหอกบ้างนะคะ ต้นนี้ค่ะสวยมากค่ะ มีชื่อว่าพระรักษาค่ะ เป็นไม้กัดสีค่ะ ตั้งแต่เดิมนะคะ สีเขาจะไม่เข้มขนาดนี้ บางต้นก็จะเขียว แล้วก็จะค่อยๆไล่สีนะคะ กัดสีพื้นเป็นชมพูอมสีแดง ลองสังเกตเส้นกระดูกได้เลยนะคะ ดำปีเลย ดำจนนูนเข้มชัดเจนมากๆค่ะ ไม้ตัวนี้นะคะ ยิ่งโตเต็มที่ใบยิ่งแข็งแล้วก็หนาขึ้นเงาเลย แนะนำนะคะ การเลี้ยงนอกตู้ค่ะ จะทำให้สีเขาเข้มสวยมากยิ่งขึ้น ดูหลอดใหม่นะคะ ดำปีมาเลยค่ะ ก็คือเดี๋ยวเขาจะกัดสีสวยงามมากๆ ต้นนี้นะคะเป็นไม้ที่ก้านแข็งแรง แล้วก็ใบเขาจะหนามากๆ ถ้าเต็มฟอร์มกว่านี้นะคะ ประมาณสัก หกเจ็ด ใบเนี่ย จะทำให้ฟอร์มฟูล้นเลย หรือท่านไหนที่เลี้ยงทำฟอร์มกอได้จะยิ่งสวยงามมากๆค่ะ ไม้ที่กัดสีนะคะ ยิ่งเลี้ยงนานค่ะ จะยิ่งมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็สวยทุกต้นแม้กระทั่งที่เป็นหน้าแผลงด้วยค่ะ